หน้าด้วยก็เด็กหัวหน้าต้องนำเออผมลูกน้อง
ฮะ ไปนะ
อยู่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนไหน ออกมาอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม้ไม้นอก มันพันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
อยู่นี่อ่ะ เอออยู่นี่อ่ะ ก็อยู่นี่
เฮ้ยไม้นอกดิ ตัวไม้นอกอ่ะ ไม้นอกวะ
อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว
เออ
อ่ะ
ทิ้งทิ้งไงดึงไม่อยู่
อ๋อก็บอกให้ให้ดึงดู
บอกดึงเอา
เฮ้ยเฮ้ยไปไปเร็ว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 เข้าไปเลย เอา เข้าแนวไปดิ
นี่เขาอยู่นี่
วิ่งเข้าไปเลย
ใหญ่ก็ชุดใหญ่ เขาชุดใหญ่มาแล้วโอเคดันมาเลยดันมาเลย ดันมาเลยครับดันมาเลย
วิโอ
นั่นแหละ
ไม่เคยถ่ายที่วิโอนะเว้ย
เอาพื้นที่คืน
เฮ้ยวางโดนวางโดนรถดำ
มามามากันมากัน
ถามจริงใครจะมีคนถ่ายพื้นที่สงครามจริงวะ
ถึงไว้ถึงไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างหน้าเขาไอ้ก้า
ขอบีฟิลบีฟิล ถึงไว้เลยถึงไว้เลย
พวกเราพวกเรา
มีสีฟ้าด้วย สุดสุดแล้วสุดแล้ว